Hello class, it's nice to see you here. ยินดีที่เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรียนภาษาอังกฤษกับครูรัตนะคะ ภาษาอังกฤษชั้นป .สี่ นะคะ วันนี้เรา going to the farm จนจบเรื่องแล้ว จนมาถึงท้ายบท Unit หก เรียบร้อยแล้ว และตอนท้ายของบทก็ต้องเรียนอะไรเอ่ย การออกเสียงหรือที่เราเรียกว่า phonics นั่นเองนะคะ เราจะมาออกเสียงภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันนะคะ โอเค look at your book page sixty-three ดูที่หน้า หกสิบสาม เลยนะคะ เปิดหนังสือไปพร้อมกับครูรัตเลยนะคะ ในนี้นะคะจะมีคำศัพท์อยู่ที่หน้า หกสิบสาม แต่ครูรัตเพิ่มเติมมาให้นะคะในคลิปนี้นะคะ โอเค look at the first consonant sound ก็คือเสียงพยัญชนะนั่นเองนะคะ พยัญชนะเราจะมีทั้งพยัญชนะต้นและพยัญชนะท้าย เสียงแรกที่เราจะเรียนก็คือ initial sound ก็คือพยัญชนะเสียงต้น เสียงแรกเลยก็คือ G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  โอเค look at the picture ดูที่รูปภาพนะคะคำที่หนึ่งเลย ตัวแรกคืออะไรจำได้ไหม goat ใช่ไหมคะ goat เห็นเนี่ยก่อนที่เราจะออกเสียง goat เราจะออกเสียงเกะก่อนนะคะลูก โอเค listen and repeat after me นะคะ ฟังแล้วก็พูดตามครูรัฐด้วยนะ โอเค G G goat G G goat โอเค the next one ดูที่ภาพต่อมา G G girl G G girl เด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะ ภาพข้างล่างที่มีม้ากำลังวิ่งอยู่ควบอยู่เราเรียกว่าอะไรนะ gallop ใช่ไหมคะ โอเค G G gallop G G gallop และคำสุดท้ายของ G G ก็คือ G G grass G G grass โอเค เสียงแรกเสร็จไปแล้วนั่นคือ G G ออกเสียงเป็นตัวกอไก่ในภาษาไทยนั่นเองนะคะ เรามาดูพยัญชนะต้นเสียงที่สอง C H อ่า ตัวนี้เราเรียกว่าเป็นพยัญชนะที่เป็นพยัญชนะเสียงคู่นะคะ C กับ H รวมกันออกเสียงเป็น sh sh โอเค มาดูคำศัพท์ตัวแรกเลย ลูกไก่เราเรียกว่า chick ใช่ไหมคะ โอเค เราจะออกเสียงว่า sh chick sh chick โอเค ภาพที่สอง อันนี้เป็นของกินนะคะลูก เราเรียกว่ามันฝรั่งที่เป็นแผ่นๆเนี่ยนะคะ เราไม่ใช่ไม่ได้เรียกว่า french fry นะลูก เราเรียกว่า chips นะคะ โอเค sh Sheep sh sheep โอเค มาดูภาพที่สาม ภาพที่สามเป็นรูปของ วัวกำลังเคี้ยวนะคะลูกวัวกำลังเคี้ยวอยู่คำว่าเคี้ยวเนี่ยเราเรียกว่า chew chew โอเค sh shoe sh shoe โอเค and the last one คำสุดท้ายคำนี้คืออะไรเนยแข็งนะคะลูกเราเรียกว่า sh cheese sh cheese โอเค เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งทุกคำเลยโอเคคำที่หนึ่งนะลูก g goat g goat g go g go g gallop g gallop g grass g grass โอเค sh chick sh chick sh sheep sh sheep sh shoe sh shoe sh cheese sh cheese โอเค ตอนนี้พยัญชนะต้นจบไปแล้ว ตัวต่อไปก็ต้องเป็นพยัญชนะที่อยู่ตัวท้ายนะคะ เราเรียกว่า final sound เสียงที่อยู่ท้ายนั่นเองนะคะ วันนี้มีสองเสียงเหมือนกันนะคะ ลูกเด็กๆดูซิว่าเป็นคำว่าอะไร final sound เสียงแรกเลยเสียง S นะคะ S เนี่ยเวลาที่เราเติมคำศัพท์นะคะ ที่มีมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วนะคะ เวลาที่เราอ่านเนี่ยหนูจะต้องออกเสียง S ด้วยนะคะลูกคำแรกเลยลูกไก่หลายตัวเมื่อกี้ลูกไก่ตัวเดียวอ่านว่า chick ใช่ไหมแต่ถ้าเราเติม S เข้าไปเราต้องอ่านว่า chicks chicks โอเค อ่ะดูแม่วัวแม่วัวหนึ่งตัวอ่านว่า cow แต่ว่าแม่วัวที่มากกว่าหนึ่งตัวเราอ่านว่า cows cows โอเค ได้แล้วนะนะคะการเติม s ก็คือมีมากกว่าหนึ่งอย่างแล้วเราก็ต้องอ่านออกเสียงเพิ่มไปด้วยนะคะโอเคเสียงที่สอง C กับ K นะคะออกเสียง k ออกเสียง k นะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราอ่านเราต้องใส่เสียง k เข้าไปด้วยนะคะโอเคคำที่หนึ่ง chick chick โอเคต่อมาคำที่สอง duck duck นะเด็กๆอ่านได้แล้วใช่ไหมคะไปฝึกอ่านตามครูรัตเลยโอเค read and repeat after me นะคะอ่านแล้วก็อ่านตามครูรัตอีกครั้งหนึ่งนะคะ chicks chicks cows cows chick chick duck duck โอเค ได้แล้วนะเสียง final sound วันนี้เราเรียนเสียง final sound ทั้งหมดสองเสียงนะคะลูกคือเสียง S กับเสียง ซี เค โอเคต่อมา เรามีพยัญชนะต้นแล้วนะคะ มีพยัญชนะท้าย สุดท้ายก็ต้องเป็นสระนะคะ ลูกเรียกว่า vowel sounds นะคะ เสียงสระนั่นเองนะคะวันนี้เรามีสองสระด้วยกันนะคะ สระแรกก็คือ a a a ออกเสียงแอะ ถ้าเป็น short ก็คือเป็นสระเสียงสั้นนะคะลูก a แอะ a แอะโอเค คำที่หนึ่งเลย ตัวนี้คือลูกแกะ ลูกแกะเรียกว่าอะไรคะ lamb lamb อ่าออกเสียงสระแอะใช่ไหม คำที่สอง rabbit rabbit โอเค มาดูสระตัวสุดท้ายเลยก็คือ ลองเดาซิตัว e นะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเป็น short vowel เป็นสระเสียงสั้น e จะออกเสียงเอะใช่ไหมคะลูก อันนี้จะเป็น long ก็คือเสียงยาว เราเรียกว่า long e นะคะ มี e สองตัวจะออกเป็นเสียงสระ e นะคะลูก คำที่หนึ่งคำว่า fleece fleece อ่า fleece ก็คือขนของแกะนั่นเองจำได้ไหม Mary had a little lamb Mary มีแกะตัวน้อย its fleece นะนี่คือตัวนี้เองขนของมันนะคะ as white as snow ขาวอย่างกับหิมะก็คือคำว่า fleece นั่นเอง และคำสุดท้ายอ่านว่า feed feed ก็คือ feed the animal นั่นเองนะคะ ก็คือ the girl is feeding the chicken เด็กผู้หญิงกำลังให้อาหารไก่อยู่ โอเค listen and repeat after me again นะคะ ฟังแล้วก็พูดตามครูรัฐอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเค คำที่หนึ่งค่ะลูก lamb lamb คำที่สอง rabbit rabbit คำที่สาม fleece fleece คำที่สี่ feed feed โอเค เด็กๆอ่านได้หรือยังคะ ต้องไปฝึกอ่านนะในหน้านี้นะคะ หน้าที่ หกสิบสาม เนี่ย จะมีเป็น phonics time ก็คือให้เด็กๆเนี่ยฝึกอ่านคำศัพท์นะ ฝึกอ่านให้คล่องๆเลยนะคะ ลูกจะได้อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ไม่มีการบ้าน เพราะการบ้านของเด็กๆ คือการฝึกอ่านหน้านี้นั่นเองนะคะ เราจบบทที่ หก แล้วนะจำได้ไหมเอ่ย บทที่ หก เราเรียนเรื่อง going to the farm นะคะ เราเรียนมาจนถึงหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค I hope you enjoy my English class ก็หวังว่าเด็กๆคงจะชอบนะคะ การเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูรัฐนะคะ Bye bye see you แล้วเจอกันนะคะเด็กๆ